สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Channel Gypsy By Kru Ai คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงแบบ Random เนาะสำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามาพบคลิปนี้จะด้วยความตั้งใจหรือว่าบังเอิญนะคะก็สามารถที่จะรับชมได้เช่นกัน Random คลิปนี้นะคะในหัวข้อคำถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคุณ ช่วงนี้ทำแรนดอมบ่อยนะคะ เนื่องจากว่า ครูไอก็ทำสองงานเนาะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลา แต่พี่อากาจะเป็น อี พี หน้านะคะ เดี๋ยวขอทำแรนดอมอีกคลิปหนึ่งก่อน เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำนายดวงกันเลยละกันนะคะ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่ออยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำนายดวงกันเลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคุณในตอนนี้นะคะ สามารถนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณเคารพนับถือได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับคุณค่ะสองไม้นะคะ ใบ ใบที่หนึ่ง ห้าดาบ เออ ใช่ไหม อือฮึ สองดาบ อืม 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 ขออีกนิดนึงเนาะ โอ้ ขออนุญาตเอาไพ่วางไว้ข้างบนนิดนึงนะคะ อีกสองใบค่ะเรื่องที่หนึ่งนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออยู่ในตอนนี้ต้องการอยากจะบอกก็คือว่า ตอนนี้ท่านดูคุณอยู่ เข้าใจในสิ่งที่คุณร้องขอ เข้าใจในสิ่งที่คุณสื่อสาร และกำลังจะช่วยคุณนะคะ คือตอนนี้นี่ต้องบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้เคยขอไว้นะคะ หรือว่ามีการตั้งจิตอธิษฐานอะไรก็ตามแต่กำลังจะได้รับการช่วยเหลือแล้วนะ เรียกได้ว่าตอนเนี้ย อืม กำลังจะ เอ่อ จะพูดยังไงดีอะ คือใครก็ตามแต่นะคะ ที่ โทษ sorry ค่ะ ไพ่ตก โอเค sorry นะ <laughs> ดูสิ รุนแรง โอ้ย รุนแรงไปหมดเลย โอเค คือที่ ที่ควายจะสื่อก็หมายความว่า วันนี้วันพระด้วยเนาะ เราอัดวันพระด้วย โอเค ปัญหาที่คุณเจอเนาะไม่ว่าคุณจะกำลังเจอปัญหาอะไรก็ตามแต่ นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยคุณ และกำลังทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง สว่างสดใสและมีทางออกนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเนี่ยคุณกำลังจะได้รับข่าวดีคุณจะได้มีความสุขคุณจะได้เจอคนที่ดี คุณต้องการสิ่งใด นะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่า ในช่วงในช่วงเร็วนี้มันอาจจะยังไม่ได้เลยนะแต่ขอให้คุณได้ อดใจนิดนึงแล้วก็ ปล่อยวางนะคะพยายามคิดดีคิดบวกแล้วก็ทำทำดีนะคะ ผลกุศลตรงนี้จะส่งผลนะคะให้คุณได้ในสิ่งที่คุณหวังอันนี้คือเอ่อสิ่งแรกนะคะที่ต้องการอยากจะบอกว่า ช่วงเวลานี้อะค่ะ หลายคนอาจจะมีปัญหาเข้ามา บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานหรือการเงินนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องอะไรก็ตามแต่รุมเร้าพอสมควรคุณก็อาจจะมีการขอพรท่านเนาะเออก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปได้นะตอนนี้ ถ้าคุณสังเกตอะคุณจะมองเลยว่าเออทำไมชีวิตของคุณอะ พอมันมันเครียดสุดๆอะอยู่ๆก็เหมือนมีอะไรมาฉุดให้คุณขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า ข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นการทำนายดวงของครูอายนะคะจะเป็นการทำนายดวงในช่วงเวลาสามเดือนนี้ดังนั้นถ้าคุณเข้ามาดูเนี่ยไอ้ช่วงเดือนนี้มันอาจจะยังไม่ได้โฟลว์เท่าไหร่แต่นับจากนี้ไปนะคะสี่วีคสี่อาทิตย์จะเริ่มดีขึ้น และท่านเมตตาคุณนะคะเนี่ยท่านเมตตาคุณและท่านดูคุณเสมอนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูคุณช่วยเหลือคุณเสมอหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมสิ่งที่ขอแล้วยังไม่เป็นจริงทำไมคุณจะมีคำถาม question mark ตลอดอะไรอย่างเงี้ยอืมไม่ต้องไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องคิดมากคุณจะต้องกลับมาดูที่ตัวคุณก่อนว่า คุณคุณเอ่อปล่อยวางได้มากขนาดไหนนะคะคุณเสพแต่สิ่งที่ดีไหมไม่ใช่ไปเสพสิ่งไม่ดีนะคะเหมือนเหมือนครูไอชอบคำหนึ่งเนี่ยครูไอชอบมากเลยว่าแบบ คิดอย่างไรเป็นแบบนั้นเหมือนเราคบคนดีอ่ะเออเราก็จะได้สิ่งที่ดีด้วยใช่ไหมคะเออดังนั้น พยายามคิดบวกนะอย่าคิดลบแล้วก็ ปัญหาต่างๆใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เชื่อไหมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาให้ผ่านพ้นไปนะคะ เออ อาทิตย์สองอาทิตย์นี้อาจจะอาจจะยังไม่ได้เห็นผลนักแต่ถ้าคุณนะคะมีความเชื่อมั่น มากพอแล้วก็ตั้งมั่นอยู่ในความ ในความดี นะคะ อะไรก็ตามแต่เกิดขึ้นได้ เนี่ยเหมือนคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วคุณมีความเชื่อว่าความทุกข์มันกำลังจะหายไปแล้วนะต่อไปนี้คุณกำลังจะได้พบเจอแต่ความสุข มันเป็นความเชื่อที่ถูกต้องแล้ว ซึ่งสารหรือว่าข้อความที่ครูอายที่จะสื่อให้ฟังก็หมายความว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าคุณกำลังจะผ่านพ้นอุปสรรคอันใหญ่หลวง ต้องใช้คำนี้เลยนะ เฮ้ย บางคนทุกข์ในเรื่องของความรัก ทุกข์ทรมานมากเลย เฮ้ย อยากมีความสุขอะค่ะ เออ ใจเย็นๆนะ เออ เดือนเนี้ย สองสาม อาทิตย์นี้คุณอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่พอมันผ่านไปได้อะ คุณจะได้เจอความสุขแบบสุขล้นเลยในสิ่งที่คุณหวัง หรือบางคนมีความทุกข์ในเรื่องของการเงิน ทำไมมันเป็นไปได้ยากจังเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างทำไมมันต้องรอคอย มันเป็นบทพิสูจน์ ชีวิตคนเรานะคะ มันมีขึ้นแล้วก็มีลง มีขาวแล้วก็มีดำเนาะ เออ เวลาที่เราแบบมีสุขอะ เดี๋ยวความทุกข์ก็เข้ามา ดังนั้น มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนเรานะคะ ไม่มีอะไรแน่นอน ขอให้คุณมีสติอยู่ตลอดเวลา เวลาที่คุณเจอความทุกข์เนี่ย ไม่ต้องไปจมกับมันนะคะ ก็ขอให้ปล่อยวาง และขอให้โปรดเชื่อมั่นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่กับคุณ แล้วก็คอยช่วยเหลือคุณเสมอนะคะ เดี๋ยวเรามาขอดูไพ่เพิ่มเติมกันเลยดีกว่านะคะ โอเค ขอดูไพ่เพิ่มเติมนะคะ อื้อหือ ตาที่สามขึ้นเลยเนาะ ขอให้คุณโปรดเชื่อนะ นะคะ ขอให้คุณได้โปรดเชื่อ ได้โปรดเชื่อมั่นเลยว่าคุณมาถูกทางแล้ว ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สำหรับใครที่มีความเชื่อเหมือนกันนะคะ ต้องบอกว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ส่วนตัวครูไอแล้วเนี่ยก็มีความเชื่ออยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทุกๆครั้งใน ใน ในการที่เรา เอ่อ มีการ ขอพรนะคะ หรือทำดีหรืออะไรก็ตามแต่ก็จะระลึกถึงท่านเสมอนะคะ แล้วท่านก็จะคอยปกป้องรักษาอยู่แล้ว ขอให้คุณได้โปรดเชื่อมั่นนะคะ แล้วช่วงนี้เนี่ยขอให้เชื่อในเซนส์ของตัวเอง สิ่งไหนที่คุณคิดขอให้คุณเชื่อ เพราะนั่นคือสิ่งที่ถูก ถูกต้องแล้วนะคะ อาจจะเป็นสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการอยากจะให้คุณรู้ ช่วงนี้คุณมีเซนส์นะ ช่วงนี้คุณจะมีเซนส์ที่แรงมากๆเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคุณ โอ้ยแบบสุขใจแทนนะคะ คุณกำลังจะได้พบเจอกับทางออกที่สว่างไสวที่มีแต่ความสุขเกิดขึ้น นะคะ ในห้วงเวลานับจากนี้ไปเนาะ ไม่ อยู่ในห้วงเวลา สาม เดือน หรือเรียกได้ว่าจากนี้คุณดูตอนไหนก็ได้ คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุเลยนะคะ เข้ามาดูเวลาไหนนับไป สาม เดือน เตรียมรับความสุขไว้ได้เลยนะคะ นี่ไพ่ใบนี้แบบเป็นไพ่ที่อมยิ้มมาก คือชอบมากเลยคุณดูสินะคะ พระพิฆเนศกำลังหัวเราะยิ้มเลย เนี่ยมันเป็นความสุขที่กำลัง กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ขอให้คุณได้แบบอยู่ใน positive energy นะคะ ขอ ขอให้คุณแบบอยู่ในอารมณ์ที่ดี หาเพลงฟังหรือทำอะไรก็ได้ หรืออยู่กับใครก็ได้ที่คุณมีความสุข ขอให้ ขอให้คุณได้มี energy ตรงนี้นะ คุณเชื่อหรือเปล่าว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ เมื่อใจของคุณมีความสุขแล้วอ่ะ มันจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ อันนี้ก็ เป็น เป็นเรื่องราวที่ตั้งแต่ใบแรกนะคะ จนมาถึงตอนนี้ สิ่งหนึ่งเลยที่วายพูดได้เลย วายมีความรู้สึกว่า ความทุกข์กำลังจะสุด ความทุกข์หรือความทรมานในเรื่องใดก็ตามแต่ที่คุณเจอ เสร็จสิ้นแล้วนะ นะคะ เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วนะ ต่อไปนี้ เปิดใจ รอรับสิ่งดีๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าแบบต่อไปเนี้ยคุณจะได้เจอสิ่งที่คุณ มี รอคอยนะคะ แล้วมันก็จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะ แล้วอาจจะมีโชคเข้ามาด้วย เออ บางคนเนี่ยอาจจะได้รับแบบโชคลาภอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ลองเสี่ยงโชคดูแต่ก็ไม่ต้องเล่นเยอะเนาะ เอาเล่นเบาๆอะไรอย่างเงี้ย พอแบบกรุบกริบไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยดีกว่าว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออีกสามใบนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะที่เอ่อ ส่ง เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่วายได้อ่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขออีกสามใบค่ะ โอ้คุย ตื่นเต้นเลยอ่ะ <laughs> สามถ้วย ต้องบอกว่าตื่นเต้นเพราะว่า ใน ในการอัดนะคะ แต่ละครั้งต้องยอมรับเลยว่าตัวครูอายก็ตั้งจิต แล้วก็อยากจะทราบด้วยนะคะ แล้วพอสาม สามถ้วยเนี่ยเป็น energy ที่แบบ มันจะมีเรื่องราวที่เราแบบ เอ่อ ไม่คาดหวังมันจะเกิดขึ้นอ่ะ คุณจะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ คุณจะมีความสุขอ่ะ มันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ คุณจะได้รับความสำเร็จในเร็วนี้นะคะ ใบที่สองค่ะ สำหรับใบที่สองเนี่ย มันเป็นลักษณะของความ คือช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะ รู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย นะคะ คุณจะเป็นลักษณะของไม่ต้องทำอะไร ก็มีแต่คนอยากที่จะพูดคุยด้วยนะคะ ก็มีแต่คนอยากที่จะเข้าหา แล้วมันก็หมายถึงว่า สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ อืม อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการอยากจะสื่อสาร มาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โอ้ยตื่นเต้นอีกแล้ว ทำไมจะต้องตื่นเต้นลูกดวงก็ตื่นเต้นตามครูไอเนาะสิบถ้วยขึ้นครูไอกำลังจะพูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ แล้วต้องการอยากจะให้ความรักของคุณดีขึ้น ความรักของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นับจากที่คุณนับตั้งแต่ที่คุณดูคลิปนี้นี้ไปนะคะ ทุกสถานะเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ คนคุย คนแอบชอบ คนมีแฟนแล้ว หรือว่าคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือแม้กระทั่งคุณกำลังรอใครอยู่นะคะ เพราะคุณได้ สิบ ถ้วยสำรับนี้และสำรับนี้นะคะ คุณได้ สิบ ถ้วย สองใบ capture ไหม แคปไหม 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 อ่ะ เดี๋ยวเอามาติดกันให้ สิบ ถ้วย สอง ใบเป็นไปได้อย่างไรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะบอกว่าคุณจะสมหวังในความรักแน่นอน คุณจะได้พบเจอกับคนที่ดีนะคะ ใครที่โสดคุณจะได้เจอ soulmate energy หรือว่าคุณจะได้เจอแบบ twin flame หรือว่าเป็นแบบ เป็นคนที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เข้ามาเติมเต็มในส่วนที่คุณขาดหายเนี่ย คุณดูสิ ครูอายมองว่าสิ่งแรกเลยอะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้อะ ดวงความรักของคุณดีมาก ต่อไปนี้ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเศร้าแล้วนะคะ คุณจะมีความรู้สึกว่า โอ้โห ความรักมัน มัน perfect อะ เพราะว่าคุณได้สิบถ้วย สามครั้งที่ครูไอจับขึ้นมาแบบนี้ <laughs> เออ ดีใจ ดีใจแทนนะคะ ใครที่รอคอยใครบางคนนะ คนคนนั้นจะกลับเข้ามาแล้วก็มันจะดีขึ้นมากๆเลย ส่วนใครที่โสดเนี่ย คุณจะได้เจอกับคนที่บุญสัมพันธ์นำพานะคะ คุณจะพอเจอเขาแล้ว คุณจะตกหลุมรักโดยไม่รู้ตัวด้วยนะคะ คุณทั้งคู่จะสานสัมพันธ์กันไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมฉันต้องชอบคนนี้ คนนี้ไม่ใช่สเปคคุณเลย แต่การมาเจอกันไม่มีเหตุบังเอิญนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ perfect ที่คุณจะได้เจอกัน และคนคนนี้ขอให้คุณได้เปิดใจให้เขาเถอะ เพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นมากๆเลย ส่วนคนที่เขาเรียกว่าคนที่กำลังแบบคุยๆกันอยู่อะ ความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนา เอาเป็นว่าความรักเด่นมากเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าความรักของคุณ เด่นและคุณกำลังจะได้มีช่วงเวลาสุขใจแฮปปี้มากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ อีกสำรับหนึ่ง วันนี้วายจะใช้ไพ่หลายสำรับมากเลยนะคะ เพื่อจะดึง energy ว่าอย่าง อย่าง อย่างเนี้ย เดี๋ยวขอ ขอพูดถึงในเรื่องของสำรับที่หนึ่งก่อน เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูหน้า หน้าไพ่นะคะ นะ โอเค เจอแล้ว อันนี้นะคะจะเป็นสิบถ้วยจากสำรับนี้ แล้วก็สิบถ้วยอีกใบหนึ่งก็จะเป็นสำรับ จาก จาก จากไพ่อีกสำรับหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยคุณได้สองใบเลย ต่อไปเดี๋ยวขอดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรนะคะ โอเค ขอดูเพิ่มเติมนะคะ สองใบ สองใบอีกแล้วทุกคนดูสิคะ ควายอยากจะบอกว่าคุณมีเสน่ห์มากทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะ หรือว่าเพศไหนก็ตามแต่นะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ช่วงนี้คุณคุณจะมีคนเข้ามาจีบเยอะมากเลย คุณจะมีเสน่ห์นะคะ คุณ ต่อให้คุณจะไม่ได้สวยได้หล่อน่ารักหรืออะไรก็ตามแต่อะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีมีคนอยากจะเข้ามาในชีวิตเยอะมากนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรอะค่ะ ก็จะมีคนมา ทำดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใช้เสน่ห์ตัวเองให้เป็นประโยชน์นะ เสน่ห์เยอะมากในช่วงเวลานี้นะคะ คุณได้คู่กันอีกแล้ว The High Priestess นะคะ เนี่ย เป็นเป็นช่วงเวลาที่มีออร่า เรียกได้ว่าบุญกุศลเนี่ยส่งผลนะคะ ให้คุณแบบมีมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อย่างที่ครูไอบอกเลยว่าความรักของคุณเด่น พอความรักของคุณเด่น แล้วคุณได้ High Priestess สองใบ มันหมายความว่า มันหมายความว่าช่วงเวลานี้คุณไม่ต้องไปไปทำอะไรเพิ่มเติมเลย แค่ทำดีคิดดีนะคะ คุณไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม คุณอยู่เฉยๆ คุณนั่งเฉยๆนะคะ ทำดีคิดดีคิดบวกสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือคบหรือคบคนดีก็ได้ หรือทำในสิ่งที่ดีอ่ะ คือไม่ต้องคิดร้ายอะค่ะ เนี่ย แค่นั่งเฉยๆ คุณก็ดูดีแล้วนะคะ คุณ มันมันเป็นอะไรที่เป็นช่วงที่มีมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆเลยนะคะ คุณได้สองใบเลยนะบอกว่าคุณได้สองใบเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ช่วงนี้ทำแรนดอมไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น pick a card นะ อ่าก็สลับสลับกันไปนะคะ กำลังจะมีคนมามอบความรักให้คุณด้วย หุยทำไมความรักเด่นจังเลยอะกองนี้อะอันนี้ไม่ได้เอาเข้าข้างนะ เพราะว่าแบบตอนแรกก็ดูอยู่ว่าไพ่อยากไพ่คือก็ดูอยู่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไร แต่รู้แต่ว่ามีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมากๆ แล้วมันเป็นในเรื่องของการเหมือนมันเป็นในเรื่องของท่านเข้ามาช่วยให้บางสิ่งบางอย่างเสร็จสิ้นลงนะคะพอเสร็จสิ้นลงแล้วเนี่ยคุณกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ย เอ่อคุณกำลังจะได้รับความรักนะคะที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งใบนะคะ ทุกอย่างโฟลว์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานเนี่ยไพ่ในเรื่องของการเงินการงานขึ้นหุยคลิปนี้ตกใจอีกแล้วคุณได้สองใบอีกแล้วอ่ะ โอ้แม่เจ้าเออใช้คำนี้ได้ไหมอ่ะเออคุณได้แปดไม้คุณกำลังจะได้รับข่าวสารคุณจะได้รับการติดต่ออย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินเอาเป็นว่าสิ่งใดที่คุณหวังไว้คุณกำลังจะได้ข่าวนับจากนี้นะคะ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ ขนลุกมากๆเลยอ่ะ มันมันเป็นเป็นเป็นไปได้ยากมากนะคะ ที่ครูไอจะสับไพ่แล้วจะได้ไพ่คู่กันแบบนี้ ดังนั้น energy นี้เด่นในเรื่องของคู่ครองนะคะ เด่นในเรื่องของ relationship ความสัมพันธ์ และยังไม่พอยังเด่นในเรื่องของการงาน การเงินสุขภาพทุกอย่าง flow หมดเลยนะคะ โห พอมาพูดถึงตรงนี้แล้วใครที่ดูถึงตรงนี้นะคะ ขออนุญาตพูดในเรื่องของการเขียนคอมเมนต์นิดนึง ซึ่งหลายคนมีการทำตามที่ครูไอแนะนำนะคะ สมมุติว่าคุณฟังแล้วคุณมีความซาบซึ้งใจมากเลยนะคะ แล้วคุณมีความรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยังไงอ่ะเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงที่ครูไอเปิดมาแล้วไพ่คู่กันทั้งหมดสามใบ เริ่มจากใบแรกนะคะ ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวขอขอจับ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเดี๋ยวจับให้ดูนะคะ ใบแรกจะเป็นสิบถ้วยคุณดูนะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต อ่ะสิบถ้วยนี่คือใบแรก นี่คือคู่กัน คู่แรกนะคะ ครูมาครูไอสับหลายสำรับมากเลยนะ แล้วคุณได้ไพ่สิบถ้วยสองใบเนี่ยก็ก็แน่นอนแหละค่ะ เด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักของความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นมาก และคู่ใบที่สองอย่างที่ครูไอได้บอกไปคือ High Priestess นะคะ คุณได้คู่กันอีกแล้ว ช่วงนี้มีเสน่ห์มาก ไม่ต้องไปทำอะไรเลย แต่สิ่งที่คุณทำก็คือจะต้องเป็นคนดี คิดดีคิดบวกนะคะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นศรัทธา สิ่งนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ หรือแม้กระทั่งการฟังคลิปนี้นะคะ หลังจากฟังเสร็จ คุณสามารถที่จะขอบคุณนะคะ สำนึกรู้คุณ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอบคุณตัวเอง หรือขอบคุณกับอะไรต่างๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ แล้วก็เขียนลงไปในสิ่งที่คุณต้องการ คุณเชื่อไหมคะว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้จริงๆนะคะเออและใบที่สามที่คุณได้ไพ่ดีมากนะคะ คุณได้คู่กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งมาจากซึ่งมาจากแต่ละสำรับก็คือแปดไม้ คุณกำลังจะได้รับความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีข้อความด่วนเข้ามาหาคุณและเป็นข้อความที่ดี ตื่นเต้นเพราะว่ามีสามไพ่แล้วก็สามสำรับแต่ได้ตรงกันอ่ะ มันเป็นอะไรที่ไม่เชื่อไม่ได้ไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่ครูไอรู้สึกว่าแบบสิ่งหนึ่งเลยนะคะ วันนี้ต้องขอสารภาพเลยว่าตั้งใจอยากจะรู้รู้ด้วยนะคะ ก็อยากก็สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ครูไอเคารพนับถือนะคะ ก็คือองค์พ่อพิฆเนศนะคะ แล้วก็พระแม่ลักษมีด้วย ก็คือสื่อสารกับท่านว่าขอให้บอกในสิ่งที่ลูกต้องการจะทราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เผื่อแผ่ให้กับแฟนๆ Gypsy by Kru Ai ด้วยนะคะ เอฟ ซี Gypsy by Kru Ai ด้วย แล้วก็ energy ตรงนี้ดีมากๆเลยนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินเนี่ย ถ้าใครมีปัญหานะ ครูไออยากจะบอกว่า flow มาก เนี่ย พอไพ่ใบนี้บอกมันเหมือนมันมันหมายความว่าอุปสรรคต่างๆกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ดี ดี ดีแบบดีใจด้วยเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เวลาคอมเมนต์ คุณคอมเมนต์อะไรคุณได้แบบนั้นนะคะ โอเค แล้วก็อย่าลืมเขียนคำว่าขอบคุณไปด้วยนะคะ พลังของการขอบคุณมันมันเป็นพลังที่มหาศาลมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำและบทสรุปนะคะ โอเค ขอคำแนะนำและบทสรุปสามใบค่ะ ขอคำแนะนำและบทสรุป ใบที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ไพ่ดีอีกแล้ว คุณจะได้ คุณจะได้รับความ คุณจะได้รู้ความจริง คุณจะได้รับสิ่งที่มีคุณค่า คุณจะได้เจอใครบางคนที่คุณรอคอย คุณจะได้รับข่าวดีอะนะคะ เนี่ย ขอให้คุณได้แบบทำตัวเองให้อยู่ในโหมดของความสุข เตรียมพร้อมเลยนะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีจริงๆด้วยนะคะ บทสรุปดีมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสองใบ เฮ้ย เด่นในเรื่องคู่แท้จริงๆเลยอะ บทสรุปดีมาก คุณดูสิ ไม่ได้อวยนะ เนี่ย ยี่สิบสองกับสิบสองนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของคู่อะ ใครที่อยากจะเจอคู่แท้นะ หรือว่าคุณเจอแล้วอยากจะบอกว่าคนคนนี้อะเป็นคู่บุญของคุณเลยนะคะ คนคนนี้ถ้าเจอแล้วก็แบบอยู่กับคุณยาวเลยนะ ถ้าคุณมีความรู้สึกดีกับเขา ส่วนใครโสดเนี่ย คุณกำลังจะได้เจอเขาคนนั้น หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่คุณรอคอยใครอะ ขนาดบทสรุปเนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะ อันนี้ก็ต้องให้เครดิตสำหรับใครที่รอคอยในเรื่องความสัมพันธ์ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการอยากจะสื่อสารว่าต่อไปนี้คุณจะเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยในเรื่องของความรักนะคะ ขอให้คุณได้รับเอาไป โอเค ขออีกหนึ่งใบค่ะโอเค และไพ่ใบนี้นะคะ คุณกำลังจะได้รับข้อความ <coughs> คุณจะได้รับข้อความบาง บางข้อความนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบสับสนกังวลใจ แต่มันอาจจะเป็นความสับสนกังวลใจในลักษณะที่ดีอย่างที่ครูไอบอก คุณรอคอยใครอยู่หรือเปล่านะคะ คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยแบบเขาจะไม่ติดต่อมาแล้ว เขาหายไปแล้วเนี่ย คุณกำลังจะได้รับข้อความนั้นนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ติดต่อมาทำไมนะคะ แต่ แต่ใจลึกๆก็รอคอยอะไรประมาณนี้ เอาเป็นว่าคุณเด่นมากเลยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ และนอกจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นรอคุณอยู่ด้วยนะคะ โอเค อย่าลืมคอมเมนต์แต่สิ่งที่ดีนะคะ แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่ดีอย่างแน่นอน แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณตัวเอง แล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะคะ คุณจะได้ เอ่อ พลังขอบคุณตรงนี้มันเป็นพลังงานที่มหาศาลมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนด้วยที่ติดตาม Channel Gypsy by Kru Ai นะคะ แล้วก็เอ่อลูกดวงหลายท่านน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณผ่านตรงนี้ด้วย เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ